เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ละเลยสิ่งนี้ นั่นก็คือการทำสคริปต์ก่อนที่จะออกมาไลฟ์สดค่ะ สำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ส่วนใหญ่นะคะ มีเพียงแค่ข้อมูลสินค้านะคะ หรือข้อมูลบริการของคุณนะคะ และอาศัยเพียงแค่ความกล้านะคะ ออกมากดปุ่มไลฟ์สดปึ้ง แล้วก็ขายขายขายนะคะ สาบอกเลยว่าไลฟ์นั้นนะคะ หรือคลิปนั้นนะคะ จะมีประสิทธิภาพน้อยมากๆ หรือแทบไม่มีประสิทธิภาพเลยนะคะ เพราะอะไรได้ล่ะคะ เพราะคุณขาดความเป็นมืออาชีพค่ะ ซึ่งลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะ สัมผัสได้ค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ สาจะมาบอกเทคนิคนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยที่คุณต้องรู้และก็ต้องทำนะคะ ทั้งในวิดีโอและทั้งไลฟ์สดนะคะ นั่นก็คือการทำสคริปต์ก่อนที่จะมาออกหน้ากล้องค่ะ ทำไมการทำสคริปต์ถึงสำคัญมากๆคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้คุณแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายค่ะ รู้ว่าวันนี้เราจะขายสินค้าให้ใครนะคะ พอเรารู้ว่าเราจะขายสินค้าให้ใครนะคะ ภาษาที่เราใช้สื่อสารกับลูกค้าหรือลูกเพจของเรานะคะ ก็จะเป็นภาษาที่ถูกต้องเนาะ สายยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าสินค้าหรือบริการของคุณนะคะลูกค้าของคุณเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าเวลาคุณขายสินค้าคุณใช้คำศัพท์ที่เป็นศัพท์วัยรุ่นมากๆเลยค่ะ ซึ่งการที่ผู้ใหญ่อะค่ะจะเข้ามาดูคุณในไลฟ์สดหรือในวิดีโอมันก็อาจจะมีแต่มันอาจจะน้อยมากหรือไม่มีเลย ซึ่งการที่ลูกค้าค่ะเข้ามาดูเราน้อยมากๆเลยนะคะ มันจะส่งผลถึงยอดขายเรานะคะ และนอกจากนี้ในการที่เรามีสคริปต์นะคะ จะช่วยให้เรานะคะไม่พูดนอกเรื่องนอกประเด็นนะคะ และคลิปก็ยังมีความเข้าใจง่ายชัดเจนกระชับนะคะ ทำให้เราไม่หลงประเด็น แล้วก็ในไลฟ์สดจะมีเนื้ออ่าไม่มีน้ำไม่เว่นเวอร์เกินไปนะคะ ซึ่งจะเพิ่มยอดขายให้เราได้ด้วย และนอกจากนั้นจะทำให้เราเป็นมือโปรในสายตาลูกค้าของเราด้วยนะคะ สาวหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแม่ค้าออนไลน์นะคะ มือใหม่นะคะ ไม่มากก็น้อย และสาวฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันออกไปนะคะ และกดติดตามสาได้ที่เพจสาสากิฟฟรินนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ